แอมเบียพิเจอร์อควาเวิร์สและตอนนี้เราอยู่ที่เดือดสกากแก้งทัวร์อีพีสองพันสองจินดีต้รับกรสู่เดือดสกากแก้งอีพีสองับสองพันสองซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคะแนนของทีมเขียวปีเขียวอีเขียวอีเนี่ยอที่ คะแนนัน,นะครับส่วนเหลืองอ๋อยอยู่3ามคะแนนนะครับตามหลังอยู่ตามหลังเกมต่อไปอะผมสามารถปล่อยให้ทีมเหลืองไปเล่นเองได้เลยเพราะผมจะนั่งดูหน <Tuc. S 2> หังแบบมันมันเพลินๆตรงนี้นี่จริงๆเราต้องถ่ายภารกิจต่อไปนะครับมันจะปิดแล้วแต่ 1ิสองคนนี่จริงครับทำไงแอบ,บ,แบ,บ,แบ,บดูแอบบดูหนังสินะวิวมันจะดีไปแล้วมั้งจะร่ารักเลยนะไปเลยไปถ่ายแล้ว